เลย แม้กระทั่งสุดท้ายแล้วจะลงจากเวทีอยู่แล้วนะครับผมกำลังจะพยายามจะปูว่าพี่ทอมหล่อแต่ว่า พี่เต่าบอกไม่มีสิทธิ์นะพี่ทอมขึ้นมาวันนี้ไม่มีสิทธิ์คำว่าหล่อเลยอะไรทั้งนั้นนะ
คือวันนี้เพิ่งคุยกับน้องไม้มาฮะน้องไม้เขาไปเรียนภาษาจีนแต้จิ๋วมา
โอ้นี่ชัดเลย
ใช่ไหมใช่ไหมให้น้องไม้เขาพูดหน่อยนะ
ยังไงนะพี่
เขาได้ศัพท์จีนแต้จิ๋วมาใหม่อะไรนะ
จมูกมันฮะ
ใช่ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยวันนี้ไปทำอะไรมา
ก็คือพี่ทอมครับเขาได้ฉายาในวงว่าเป็นตัวเฮีย
ตัวเดี๋ยว
ตัวเฮีย
ตัวเฮีย
ตัวเฮียครับตัวเฮีย
แปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าตัวเฮ้ยไม่ใช่ แปลว่าพี่คนโตครับตัวเฮียคำว่าตัวเนี่ยเป็นจีนแต้จิ๋วแปลว่าใหญ่ครับ
ครับ
เฮียนี่คือพี่ชายเป็นพี่ชายคนโต
รวมกัน
ก็เลยเป็นตัวเฮีย เฮ้ยอย่าเพี้ยนนะเว้ย
แล้วถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะ
พี่ชายคนโตไง ถ้าวันอายุกันเพี้ยนไปนิดเดียว
คือคนเหล่านี้เนี่ยจะพูดได้อินมากถ้าเกิดเป็นแบบพวกคนใต้
เป็นไงฮะ
ตัวเฮียตัวไรอ่ะ
ตัวเฮียตัวเฮียตัวเฮียตัวอะไร
จะพูดจีนแต้จิ๋วได้ชัดมาก โดยเฉพาะคำนี้ถ้าส่งเสียงปรบมือให้กับพี่ทอมหน่อยนะครับผม ตัวเฮียของเราเองนะครับ
เล่นก็ไม่ถูก เดี๋ยวกลับมาเพลงเราด้วย
เอาคีย์พี่เอาคีย์
เป็นเพลงสากลเพลงเดียวในอัลบั้มของเรานะฮะตั้งแต่เคยทำมา ชื่อเพลงว่า Unlovable
มันสากลตรงไหน
ทั้งเพลงไม่เคยมีในภาษาอังกฤษเลยนะครับ
Unlovable เป็นเพลงสากลเพลงเดียว
รู้จักพี่ทอมไปแล้วใช่ไหมครับรู้จักคนต่อไปครับคุณเป้ครับแซกโซโฟนครับ น้องเล็กสุดของเราครับคุณไมค์กับมือกลองครับ ขวามือผมครับคุณเต่าครับมือกีตาร์ครับ ขวาสุดเลยครับผมคุณขุนครับมือเบสครับผม ครับผมเป้ครับร้องเพลงครับพวกเราวงไม้ครับ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ว่าจะชอบทั้งซิงคูล่าว่าจะชอบทั้งวงไม้ว่าจะชอบชิลนะครับ ผมจะเติมเต็มโชว์นี้ให้เป็นโชว์ที่มีความสุขอีกโชว์หนึ่งให้กับพวกเราทั้งสองวงและชิลด้วยนะครับผม ใครรู้สึกว่าตัวเองสำคัญกับโชว์นี้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยเนาะ ที่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
ร้องเสมือนเลยเดี๋ยว เอาเวลาไหนไปแกะมาเนี่ย
คนไทยหัวใจลูกทุ่ง
วันนี้มาใส่เสื้อมาใช่ซะด้วย
ไม่ใช่
เมื่อกี้คุณบอกเพลงอะไรฮะ
Unlovable
แล้วมันสากลตรงไหนฮะที่คุณร้องเนี่ย
ไอทีหน้าต่างนะ
ผิดไปไกลเลยนะ
ขออีกทีขออีกทีขอเปียโนอีกทีเปียโน
นี่ก็บาจีเล่นให้ด้วย
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว เจิดจ้า
เปลี่ยนคีย์ไปด้วยนะครับมันตั้งใจมากนะครับ
เพราะว่าผมเห็นเมฆลำไรมาแล้วจะไม่มีดวงดาวแล้วฮะตอนนี้ เรารีบร้องรีบลงกันดีกว่า
มันจะช้าเพราะพี่นี่แหละพี่ มองหน้าคุณทำไมเนี่ย อ๋อนับให้ใช่ไหม
ให้โอเค
ก็รู้ ว่าฉันไม่มีความหมายแต่พอจะรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานเท่าไรหมดหวังเมื่อเธอ ไม่เคยฉันบอกที่ฉัน ไม่ว่าจะทำฉันไรมันคงจะไม่รักกัน แต่ก็รู้ไม่นานว่าฝันที่มีก็คงจบไปแต่ตอนนี้ยังมีเวลาแต่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาช่วยรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีวัน ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ เพียงฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ข้างในใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ ไม่เป็นไรแค่อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปแสนนาน และแม้ สิ่งที่ฉันทำวันนี้ อาจไม่ทำให้เธอได้รู้สึกดี แต่สิ่งที่ใจจะพอจะมีก็เพียงแต่ความรำคาญอยากจะขอ ให้เธอได้ฟังเอาไว้ ว่าเพลงสุดท้ายที่ฉันตั้งใจจะมอบให้ไป กลั่นออกมาจากใจและมีเธอผู้เดียวเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาช่วยรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่ มีหวัง ต่อให้ แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ จะยังฝันไกลยังหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ ว่าจะคิดว่าฉันไม่ใช่ ไม่เป็นไรอยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไม่สักนานไม่รู้ว่านานเท่าไร กว่าที่ฉันจะลบเธอจากใจ กว่าที่ความทรงจำดีๆมันจะเลือนหายและจะได้รักกัน อีกครั้ง ขอบคุณมากครับ ใครมีกระดาษเอากระดาษขึ้นมาจดนะครับจากนี้ไปผมจะบอกเนื้อเพลงเพลงนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็นมาในหลายๆคอนเสิร์ตจะมีแต่คนที่ร้องทุกท่อนได้ยกเว้นยังว่ามันเริ่ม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 ฉันนะครับผม คือมันร้องอย่างนี้ครับ แต่ยังฝันไกลครับไม่ใช่ฝันไปนะครับแต่ยังฝันไกล และยังคงหวังเอาไว้จดสิครับจด และยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจ
ว่า
ว่าสักวันเธอจะมีฉัน
อ่า
โอเคไหม
ขอแบบเร็ว
ไม่ต้องว่าแต่คนอื่นนะผมยังจำไม่ได้เลย
ๆนั่นดิ
กว่าผมจะหัดร้องได้ก็นานเหมือนกันครับ
ก็เอากระดาษมาจดสิพี่
ไม่ทันแล้ว
และยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน
เป็นพระอะไร
คือคนในเพลงนี้เป็นพระ
อ๋อ
นั่นไง
โอ้โหเดี๋ยวนี้เล่นถึงพระถึงเจ้าเลยนะ
อะไรที่มันไม่น่าเล่นเล่นเลยนะ
ถ้ามันร้องเร็วมันจะกลายเป็นยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน
จะมีฉัน
วันจะทำไมอะไรขึ้นมาก่อนนะ เอาใหม่เลย ไม่งงเอาไว้
และยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉันแล้วทำไมมาจากไหน
วางเอาไว้ข้างในจิตใจ ไม่มีทำไมเว้ย ทำไมตรงไหนวะ
อ่ะ
เอาใหม่
ท่องได้แล้วนะครับเราจะเริ่มกันใหม่นะครับแต่ตอนนี้ ฉันรู้ดีไม่มีหวังเอาให้ถูกเอาให้ถูกเอาให้ถูกมาก ต่อให้ฉัน เอาให้ถูกเอาให้ถูกเอาละ ครั้งแรกในประเทศไทยครับผมปรบมือด้วยหน่อยครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไรแค่อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปแสนนานเพื่อที่คิดว่าฉันไม่ใช่ สุดท้ายก็ไม่เป็นไรตราบใดฉันนั้นยังหายใจทุกคน